เอาเอิ้น FC มากินข้าวด้วยเหรออ้าย
โอ้ย มันต้องถ่ายผู้หล่อๆ ไหม
วันแล้ว
ก้างปากก้างคอเลย ข่อยเว้าข่อยแนมหน้าอยู่เด้
จ้างเขาเมื่อไหร่เขาสิมา
แล้วบอก 2-3 มื้อเนาะ เมื่อวานน่ะ อีก 2 มื้อบ่ แล้วเที่ยวกันดูนั่นเราขังหลายขา
ส่งงานชั่วโมงไปยังน้อง ไปอัดกู้หวยแล้วก็ตั้งซอย เออ เงยหน้านะ แต่สิย่างก้มฮักไหล เดี๋ยวมันสิเหยียบโปรตีนเจ้าของเด้
พอจ้า แซ่บบ่
ก็มาเงียบ
สุปญญามาเด้อมื้อนี้
อันนี้แผนกส่งน้ำจ้ะนี่ มีแฟนไปนี่ ฮะ บ่ โสดอยู่แม่นบ่ โอ้
กินแล้วเนาะ
งานเสียตัวเด้อ จำบ่ จำไป
เห็นมาเป็นจิมผ้าว่าครับบ่ใหญ่น้อย เจ้ามาอยู่นี่เจ้าเอาหยังมาจำข่อย เจ้าอยู่นำข่อย จำคักปานนั้นตัวที่ยังจะเหยียบไข่เขานำ
250 บ่ปกติ ไม่เท่าใด